อ๋อประชาสัมพันธ์นะเธอทำ
อ ยู่อำเภอ พิมาย
อำเภอพิมาย
จังหวัดนครราชสีมานะฮะพี่ นะครับ ก็ขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องนะฮะลงคลิปเป็นวิทยาทานนะฮะ เผยแพร่ นะฮะเขาเรียกชื่อเสียงของ อำเภอพิมายนะฮะปราสาทหินพิมายอันนี้เขาเรียกทิศไหนฮะพี่
แล้วคราวนี้ ทิศนี้คือทิศที่เรามองไปนี่คือทิศเหนือ
อันนี้ก็คือเราจัดโต๊ะบวงสรวงใช่ไหมครับพี่ที่
ค่ะ ตรงนี้เราเรียกว่าประตูชัย
ประตูชัยประตูชัยนี่อยู่ด้านทิศอะไรครับพี่
โอ้
ประตูชัยอยู่ด้านทิศใต้ของปราสาท
อืม อืม
ทิศใต้ของปราสาทหินพิมายถ้ามองไปนู่นจะเจอปราสาทหินพิมายใช่ไหมฮะ
พิมาย ใช่ค่ะแล้วถ้าเราหันหลังกลับไปนี่เรามองไปนี่คือ
โอ้ตรงไหนครับพี่นุชฮะ
นครวัดนครธม
อ๋อนครวัดนครธม
เส้นทางนี้ตรงไปไม่เลี้ยวไม่คดโค้งที่ใดถึงนครวัดนครธม
อ๋ออันนี้ก็ปราสาทหินพิมาย
ค่ะคือเป็นประตูที่เชื่อมกัน
ปราสาทหินพิมายก็สร้างในสมัยพระเจ้าสุริยะวรมันที่หนึ่งนะพี่เนาะ
ใช่
นานแล้วก็พุทธศตวรรษประมาณ
ปราสาทหินพิมายอยู่ข้างหน้านู้นนะ
1,500ประมาณนั่นแหละนะฮะพี่นะฮะ
ค่ะ ณตอนนี้ก็น่าจะนับกันว่าเป็นประมาณพันเกือบ10
เป็นพันปี
ปี1,800 ปีสำหรับเรานับอย่างนั้น
ประมาณนั้นนะฮะพี่นะ ก็อันนี้ก็
มาแล้วค่ะ
เดี๋ยวระหว่างนี้ก็ มีอะไรพี่นุชกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่นี่นะพี่ๆนะฮะก็จะบอกพ่อแม่พี่น้องประชาชนบ้างไหมฮะพี่ให้มาท่องเที่ยว
พี่ๆที่เข้ามาใหม่นะคะ วันนี้ดร.เอพลังจิตนะคะ
ที่อำเภอพิมาย
มาทำพิธี
ปราสาทนี้เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับพี่
บวงสรวงนะคะ ที่ปราสาทหินพิมายนะคะ
นี่สะพานคนนี้ค่ะสะพานคนนี้
ฮะ ช่วงเช้าเลยใช่ไหมฮะพี่6 โมงเช้าถึง6
ทุกวัน
โมงเย็นเสียค่าเข้าไหมพี่
20 บาท
อ๋อค่าเข้า20 บาทเท่านั้นบำรุง
คนไทยแค่
สูงอายุฟรี
โอ้ผู้สูงอายุฟรีนะฮะ
ค่ะ
ต่างชาติแค่100 บาทเอง
อ๋อต่างชาติแค่100 บาทเอง
ช่วงนี้จะมีกลางคืนเขาเรียกอะไร
มี
มี light
เราคือเราจะเปิด
night
แสงเจ็ดสีรอบปราสาท
เปิด มีปราสาทศุกร์เสาร์
เป็น
ถ้ามาที่พิมายนี่ต้องมาปราสาทหินพิมายฮะ
ใช่ค่ะ
พิมายนี่ก็คืออำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาโคราชเรานะฮะพี่นะ
ต้องค่ะ
ทีนี้ เนื้อที่ฮะประมาณคร่าวๆประมาณเท่าไหร่เราทราบไหมฮะ ก็ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วกันก็กว้างนะฮะ แล้วก็มีจัดกิจกรรมอะไรบ้างไหมฮะข้างในฮะหรือว่าเดินชม เมืองปราสาทอย่างเดียวพี่
ที่พิมายนี่เราจะมีที่มายเที่ยวได้ทุกเดือน
เฉพาะ อ๋อเฉพาะข้างในปราสาท
แล้วในปราสาทเราก็จะมีเป็น
พอดีอันนี้ก็จะเป็นหัวหมูตามแบบหลวงพ่อฤาษีนะคะ
งานแสงสีเสียงในช่วงเดือนพฤศจิกาแล้วยิ่งช่วงนี้คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เราก็จะมี
อ๋อ
จัดไฟ สวยๆที่ส่องสว่างคือคุณมาในเวลากลางคืนก็จะเห็น
อ๋อมากลางคืนก็ได้ฮะ
ปราสาทในอีกมิติหนึ่ง
เออ
ในช่วงที่เทศกาลช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะสามารถมาชมแสงเพราะว่าคล้ายๆกับว่าจัดแสงสีเสียงแต่ว่าจะเป็นแสงไฟที่ส่องสว่างขึ้นไปที่เราจะเห็นยอดปราสาทเป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่งในปราสาทตอน
เออ ครับ อ๋อ เอ๊ะเห็นพี่นุชคือไผ่นะฮะก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะฮะ เห็นบอกพลังอะไรนะฮะพลังจักรวาลอยู่ทิศอะไรนะฮะ
พลังจักรวาลค่ะ
เขาอยู่ทิศไหนฮะ
เราที่นี่เราจะมองพระอาทิตย์อัสดง
ครับ
ในช่วงเดือนพฤศจิกาที่เราจัดงานเทศกาลเที่ยวพิมาย
อ๋อ
จะเกิดประมาณ 3-5 วัน
อ๋อ
คือเราจะชมพระอาทิตย์ช่วงประมาณ 17 นาฬิกาเป็นต้นไป
ครับ
แสงที่จะเต็มอยู่ประมาณ 15 นาที
ครับ
เราจะอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของปรางกลางซึ่งเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม
ครับ
แล้วเราจะมองเห็นพระอาทิตย์ที่
พัฒนาบุญทุกคนด้วยนะคะ
แล้วจะผ่านช่องของประตู เราเรียกว่าพระอาทิตย์อัสดงค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ จะเป็นภาพที่สวยงามมากแล้วก็มีพลังค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ได้ความรู้จาก <laughs> พี่นุชทิวไผ่นะฮะ
พอดีมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามานะคะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่
อันนี้ พี่ๆเทศบาลนะคะ เข้ามาร่วมพิธีด้วยนะคะ
ให้ท่านรองประธานแนะนำว่ามีใครบ้างแนะนำนายกแนะนำกับ
อ๋อ นี่เป็นทีมงานเทศบาล แล้วให้นายกแนะนำดีกว่ามาแล้วครับ
นายกมานายก
เขาให้แนะนำตัวนายกทีมงาน นายกแนะนำ
ครับขออนุญาตนะครับ ท่านนายก
ท่านนายกนะคะ
เทศมนตรีตำบลพิมาย
นายกเทศมนตรี
เทศบาลตำบลพิมาย
เทศบาลตำบลพิมายนะฮะก็ขอกราบคารวะนะฮะ ครับครับขออนุญาต แนะนำพี่หน่อยนะครับ ลูกน้องท่านนะครับ
ผมนายก ก้องนะครับ เป็นนายกเทศมนตรีตำบลพิมายครับ นี่ประธาน
สภา
สภา
เอกสิทธิ์ธีรัตกูลครับประธานสภาเทศบาลตำบลพิมายครับ
ฉันนางนิตยานามบำรุงสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายค่ะ
ครับผมสสชู สมาชิกเทศบาลตำบลพิมาย ครับผมนายจิรัตน์ปิญโยครับผมสมาชิกสภาเทศบาลครับ
ครับผมร้อยตำรวจตรีวิโรจน์สุขสามาครับสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายครับ
ค่ะจินตนาพงษ์พิมายนะคะ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายค่ะ
ผมนำชัยศรีพัฒนาส่วนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายครับ
ครับผมว่าที่ร้อยตรีธีรวัฒน์ไวดีสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายเขต1ครับ
กับยางเงินดีครับสมาชิกสภาตำบล เทศบาลพิมายครับ สวัสดีครับผมกิติทัศน์กอบพุษาสมาชิกสภาเทศบาลตำบลพิมายครับ
สวัสดีครับ นายภควัฒน์บุญการุณครับ ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีครับ
ครับ และคณะพี่นุชช่วยแนะนำคร่าวๆหน่อยได้ไหมฮะ ตัวพี่นุชก่อนก็ได้ฮะ
ค่ะ ดิฉัน นันยพรสืบวิสกุลเคยทำธุรกิจร้านอาหารภูไข่เป็ดย่างเป็นร้านอาหารประจำอำเภอพิมายค่ะ แล้ว
ศิวาพรศรีตระกูลค่ะ บริษัทนิวมอเตอร์ไบค์ค่ะ ตัวแทนจำหน่ายรถฮอนด้าและยามาฮ่าอำเภอพิมายค่ะ
ท่านสวัสดีค่ะ เจนจิราเอื้อภาสุตรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลในเมืองค่ะ
คุณปาคุณปา
สวัสดีค่ะศรีสมรอ่องแจ่มเป็นข้าราชการบำนาญค่ะ
เป็นสาวชาวพิมาย
วันนี้เรามาบวงสรวงกันนะคะ ที่อำเภอพิมายนะคะ โมทนาบุญร่วมกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะรองประธานเครือข่ายโอท็อปอำเภอพิมายนะคะ
เทคนิคไหมเจ้าสัวเมืองพิมาย
ครับผม
เจ้าของ
ลองพิรัตนาครับ
ลองเคียงลองเคียง
ลองเคียงไป นายกก็ไม่สบายนายกก็ไม่สบาย
ครับ ท่านลองเกณฑ์ไปนะครับ ครับ
ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะ ก็ขออนุญาตท่านประธาน ขออนุญาตนั่ง ขออนุญาตนั่งได้ไหมครับ นะครับแล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ท่านนั่งหน้าแล้วกันแล้วเรียงไปนะฮะหันไปบวงสรวงนะครับนะฮะขออนุญาต ขออนุญาตถอดรองเท้าทุกท่านได้ไหมครับครับ เรียงหน้าโต๊ะบวงสรวงเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวขออนุญาต ผมนั่งจุดนี้อันเดียวอะครับ